Soft Power ล้างสมองจริง ในโลกที่เต็มไปด้วยกระแสข้อมูลข่าวสารอันถาโถม เรามักจะได้ยินคำว่า Soft Power กันอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงการเผยแพร่วัฒนธรรม อันมีเสน่ห์จนใครๆก็หลงรัก แต่เบื้องหลังความสวยงามที่เห็นนั้น มันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้นหรือเปล่า เรื่องนี้จะพาไปพบกับสองเพื่อนซี้ที่กำลังถกเรื่องนี้กันอย่างออกรส แกแก เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงชอบกินชาไข่มุกขนาดนี้ ปุ้มเอ่ยขึ้นขณะคนชาไข่มุกแก้วโปรดของเขา พลางมองไปยังป้ายโฆษณาคาเฟ่ชาไข่มุกที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า ก็มันอร่อยไงปุ้ม หนุยตอบกลับทันควัน พลางดูดชานมไข่มุกอย่างเอร็ดอร่อย แล้วก็เห็นดาราที่ไหนก็กินกันทั้งนั้น มันเลยดูฮิตไง เออ นั่นแหละประเด็น ปุ้มวางช้อนลง นี่แหละ Soft Power ของจริง เขาไม่ได้มาบังคับเราให้กินนะ แต่เขาทำให้เราอยากกินเองโดยที่ไม่รู้ตัว หนุยชะงักมือที่กำลังจะตักไข่มุกเข้าปาก หมายความว่าไงวะ ก็คิดดูสิ ปุ้มอธิบายต่อ ตอนแรกเราก็ไม่ได้อินอะไรกับวัฒนธรรมเขาขนาดนั้นหรอก แต่พอเห็นซีรีส์เกาหลีที่นางเอกกินรามยอนตอนฝนตก แล้วต่อมาก็เห็นเพลง Kpop ที่เขาใส่ชุดสวยๆเต้นกัน แล้วสุดท้ายก็มาเจอร้านชาไข่มุกที่ดูเก๋ๆ มีดารามาถ่ายรูป แล้วเราก็เริ่มอยากลองไง พอได้ลองปุ๊บ ติดใจปั๊บ มันคือการค่อยๆล้างสมองเราทีละนิดไงแก หนุยเคี้ยวไข่มุกหนึบๆ โห ฟังดูน่ากลัวนะ แต่ก็จริงว่ะ แล้วมีอะไรอีกบ้างที่โดน Soft Power ของเขาไปแล้วบ้าง เยอะแยะไปหมด ปุ้มเริ่มนับนิ้ว พวกแฟชั่น เสื้อผ้า เครื่องสำอาง ไหนจะพวกอนิเมะมังงะอีก คือเขาส่งออกมาแบบเนียนๆ ไม่มีพิษมีภัย แต่จริงๆ คือการทำให้เรายอมรับวัฒนธรรมเขา เห็นดีเห็นงามกับเขา จนบางทีเราก็ลืมวัฒนธรรมบ้านเราไปเลย หนุยทำตาโต ว้าย แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ อ๋อ ปุ้มยิ้มมุมปาก ก็ต้องมี Soft Power ของเราเองไง ลองคิดดูนะ ถ้าสมมุติว่ามีดาราฮอลลีวูดมานั่งกินส้มตำตำถาดที่หน้าบ้าน แล้วก็มีเพลงลูกทุ่งคลอเบาๆ แล้วก็มีคนใส่ชุดไทยสวยๆ มาเสิร์ฟให้ อาจจะไม่ได้มีคนไปกินตามทันที แต่รับรองว่าเดี๋ยวก็มีคนแอบไปหาซื้อส้มตำมากินที่บ้านบ้างแหละ หนุยหัวเราะร่วน ก็จริงของแก งั้นวันนี้เราไปกินส้มตำกันดีกว่า เดี๋ยวขอไปแต่งตัวชุดไทยก่อน จะได้อิน วัฒนธรรมไทยต้องสู้เว้ย ปุ้มยิ้มกว้าง เออ แต่ขอชาไข่มุกแก้วสุดท้ายก่อนนะ เดี๋ยวเขามองว่าเราไม่ยอมรับ Soft Power เขา ฮ่าฮ่า